สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นตอนที่ สิบสาม ของ PDPA Audio Book นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ ซึ่งมีบัญญัติไว้ในมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่กำหนดให้คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มีหน้าที่และอำนาจดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือจัดทำแผนแม่บทการดำเนินงานด้านการส่งเสริมและการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่สอดคล้องกับนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ และแผนระดับชาติที่เกี่ยวข้องเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ข้อสองก็คือส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชน ดำเนินกิจกรรมตามแผนแม่บทข้อหนึ่งรวมทั้งจัดให้มีการประเมินผล การดำเนินงานตามแผนแม่บทดังกล่าว ข้อสามก็คือกำหนดมาตรการหรือแนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ข้อสี่ก็คือออกประกาศหรือระเบียบเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ ข้อห้า ประกาศกำหนดหลักเกณฑ์การให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่ส่งหรือโอนไปยังต่างประเทศ ข้อหกก็คือประกาศกำหนดข้อปฏิบัติในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เป็นแนวทางให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลและผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลปฏิบัติ ข้อเจ็ด เสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีให้มีการตราหรือปรับปรุงกฎหมายหรือกฎ ที่ใช้บังคับอยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อแปด เสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีในการตราพระราชกฤษฎีกาหรือทบทวน ความเหมาะสมของพระราชบัญญัติ อย่างน้อยทุกรอบห้าปีนะครับ ข้อเก้าก็คือให้คำแนะนำและคำปรึกษาเกี่ยวกับการดำเนินการใดๆเพื่อให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ของหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชนในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ ข้อ สิบ ตีความและวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาที่เกิดจากการบังคับใช้พระราชบัญญัตินี้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด ก็คือส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดทักษะการเรียนรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้แก่ประชาชน ข้อ สิบสอง ก็คือส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และข้อ สิบสาม ปฏิบัติการอื่นใดตามที่พระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นกำหนดให้เป็นหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ครับ ที่กล่าวไปข้างต้นเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ในตอนต่อไปผมจะมาพูดถึงหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันบ้างนะครับ คณะกรรมการสองชุดนี้อาจจะมีชื่อคล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจสับสนได้ ดังนั้นเราจะมาทราบกันว่าคณะกรรมการกำกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะมีหน้าที่และอำนาจแตกต่างกันไปอย่างไร ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ